สวัสดีครับ วันนี้ผมอยากจะมานำเสนอนะครับ วิธีการคนที่อยากเลี้ยงปูนานะครับ ในพื้นที่จำกัด เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมเคยคืออยากจะลองเลี้ยงปูนาเหมือนกันก็เลยคิดว่าเอ้ยสมมุติว่าเราอยากจะมีคือเราผมอยู่เดี๋ยวให้ดูครับ ผมอยู่บน <laughs> คอนโดนะครับ ซึ่งพื้นที่ค่อนข้างจำกัดนิดนึง ผมอยากจะเลี้ยงลองเลี้ยงดูว่า อย่างเช่นปูนาที่เขาบอกว่าต้องมีอ่างเป็นทำเป็นพลาสติกเนี่ยสามารถจะเลี้ยงในที่สถานที่อื่นได้ไหมที่เราสามารถ control ได้นะครับ ก็เลยลองทำขึ้นมานะครับ ว่าเอ้ยมันสามารถเลี้ยงได้จริงๆไหมวันนี้ก็เลยอยากจะให้มาดูว่าจริงๆแล้วมันก็เลี้ยงได้นะครับ นี่ก็คือปูนานะครับ ปูนาตัวนี้นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มรู้สึกว่าออกลูกแล้วนะครับ แล้วก็มันมีไข่อยู่นะครับ แล้วก็ปูนาที่ออกลูกแล้วเนี่ยนะครับ ตัวปูนาที่เขาออกลูกแล้วก็คือตัวนี้ฮะ ก็สามารถเลี้ยงได้นะครับ ใช้เวลาประมาณ 2 เดือนกว่ามันจะออกลูกออกมานะครับ นี่ก็คือ ลูกปูนาต่างๆที่เคลื่อนที่ไปมาอยู่เนี่ยครับ เห็นไหมมันเหมือนตัวเล็กๆนิดนึงนะครับตอนนี้เนี่ย ผมทำยังไง เรามาดูกันดีกว่าว่าทำยังไงนะครับ จริงๆอ่ะการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงต่างๆ สัตว์เลี้ยงโดยเฉพาะสัตว์เลี้ยงอื่นๆเนี่ยมันต้องมีสถานที่ให้มันอยู่ใช่ไหมครับตอนนี้เนี่ยผมเลี้ยง ปูนานะครับ ผมจะเลี้ยงอยู่ในกล่อง ซึ่งผมไม่ต้องการให้มีพื้นที่มากเพราะจริงๆแล้วปูนาเขาไม่ใช่ เป็นสัตว์เลี้ยงที่ตัวใหญ่มากนะครับ ก็เราก็เลี้ยงในกล่อง ซึ่งตัวกล่องเนี่ยเดี๋ยวผมวัดให้ดูว่าประมาณเท่าไหร่นะครับเผื่อเพื่อนๆคนไหนสนใจที่จะไปทำบ้างนะครับ นี่ก็คือไม้ฟุตหนึ่งนะครับ30 เซนนะครับ ก็เทียบนะฮะผมเทียบให้ดู ประมาณ 30 เซนนะครับ พื้นที่ 30 เซน ยาวเท่าไหร่นะครับอ่ะ มาดูกันนะครับ ตัวนี้ยาวประมาณ 20 เซนนะครับ 20 22 เซน นะครับตอนนี้ผมทำอะไรกับกล่องนี้บ้างเพราะจริงๆกล่องก็คือที่อยู่ให้ปูนา แต่ปูนาจริงๆแล้วเนี่ย แต่ก่อนผมก็เลยไปศึกษามาเหมือนกันว่า ปูนาเนี่ยเขาชอบน้ำระดับไหนนะครับ น้ำสูงน้ำต่ำนะจริงๆแล้วเนี่ยปูนาไม่ค่อยชอบอยู่ในน้ำครับเขาชอบอยู่ข้างบนนะครับชอบไปมีที่ ปีนป่ายเขาจะลงมาน้ำในบางกรณีเท่านั้นที่จะมาหาอาหารนะครับเพราะเวลาผมหย่อนอาหารผมก็ต้องหย่อนบนผิวน้ำนะครับ นี่ก็คือลักษณะนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องมีที่ให้เขาปีนป่ายผมก็ทำเป็น ตัวที่เห็นเนี่ยก็เป็นตะข่ายนะครับซึ่งเป็นตะข่าย คล้ายๆเป็นซิลิโคนหรือไนลอนอะไรสักอย่างเนี่ยที่เขาสามารถปีนป่ายได้นะครับผมก็ทำให้เขาปีนป่ายตอนนี้เนี่ยตัวบนสุดนะฮะตัวบนที่อยู่ข้างบนสุดนั่นน่ะตอนนี้ตั้งไข่แล้วก็รอที่จะออกไข่แล้วก็มีตัวอ่อนแล้วครับตัวอ่อนแต่คราวนี้เนี่ยเขายังไม่ยอมปล่อยลงมา บนน้ำนะครับนี่ก็คือปูนาที่เราเจออยู่นะครับ เดี๋ยวมันมีเสียงปั๊มเดี๋ยวผมปิดเสียงปั๊มนิดนึงนะครับเพื่อให้ คราวนี้เนี่ย ผมใช้ลักษณะการถ่ายเทน้ำเนี่ยทำยังไงนะครับเพราะจริงๆแล้วหัวใจมันอยู่ที่น้ำมันไม่ใช่อยู่ที่ จะมีกล่องไม่มีกล่องนะหัวใจมันอยู่ที่น้ำเพราะว่าปูนาเนี่ยนะครับชอบน้ำสะอาดตอนนี้น้ำเริ่มสกปรกแล้วผมก็ต้องเปลี่ยนถ่าย เวลาเปลี่ยนถ่ายเนี่ยนะครับก็คือเราต้องเปลี่ยนถ่ายประมาณอาทิตย์หนึ่งหรือก่อนหน้านั้นนะครับแต่ผมเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนถ่ายเหมือนแบบคนที่มีพื้นที่เยอะหรือเป็นพี่ที่แบบว่ามีพื้นที่เป็นผ้าใบถังบ่อผ้าใบอะไรเนี่ยหรือปูนซีเมนต์อย่างนั้นทำไม่ได้ผมไม่ได้ทำอย่างนั้นเพราะผม อยู่ในคอนโดมันทำไม่ได้อยู่แล้วแล้วพื้นที่มันจำกัดเพราะผมต้องการจำกัดพื้นที่เนี่ยผมก็เลยมาทำอยู่ในกล่องถามว่า เลี้ยงปูนาได้ไหมก็เลี้ยงได้นะครับอย่างที่เห็นอยู่ก็คือรอดนะครับแล้วก็สามารถออกลูกได้นะครับคราวนี้เนี่ยทำอย่างไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับหัวใจมันอยู่ที่ตัวนี้ครับก็คือระบบกรองน้ำฉบับกระเป๋าซึ่งผมทำขึ้นมาเองนะครับผมทำแล้วก็ ติดต่อกับร้านที่ผมรู้จักนะครับให้เขาช่วยซื้อตัวนี้มาให้หน่อยนะครับก็คือร้านช็อป88มซึ่งผม ติดต่อเขาเป็นประจำครับแล้วก็ช่วยเขาทำเรื่องโปรโมทนู่นนี่นั่นด้วยนะครับตอนนี้ถ้าใครสนใจที่จะได้ตัวนี้มาก็ไปลองติดต่อเขาดูนะครับร้านช็อป88มนะครับ .com ที่เขาอยู่ใน เว็บไซต์นะครับหาได้นะครับ ผมติดต่อเขามาผมก็ขอซื้อตัวนี้เขาเพราะว่าผมอยากได้นะครับเขาสั่งมาให้นะครับตัวนี้เนี่ยมันเป็นอะไรตัวนี้เนี่ยก็คือถุงนะครับเป็นถุงที่สามารถ ใช้สำหรับในการ ใส่พวก สัตว์เลี้ยงอย่างเช่นพวกน้ำอะไรเงี้ยใส่น้ำได้นะเห็นมาใส่น้ำไว้แล้วผมเอามาทำอะไรผมเอามาทำเป็นเครื่องกรองนะครับระบบกรอง น้ำก็คือทำให้ น้ำเนี่ยมันสามารถที่จะกรองเพราะผมต้องการให้น้ำเนี่ยมันใช้น้ำจำนวนจำกัดที่น้อยที่สุดแล้วก็สามารถให้มีประสิทธิภาพได้ที่สุดดังนั้นเนี่ยมันก็ต้อง มีที่ภาชนะสำหรับ ใส่น้ำนะครับ ก็เป็นระบบกรองน้ำก็เหมือนเราเลี้ยงปลากัดอะไรพวกนั้นนะครับ หรือปลาสวยงามต่างๆ เขาก็จะมีระบบกรองน้ำซึ่งเราในระบบกรองน้ำเนี่ยเราก็ต้องมีตัวกรองนี่ครับ ตัวกรองของผมก็คือเราเรียกว่า K1 นะครับ ซึ่ง ที่เห็นสีคาบๆเหลืองๆเนี่ยก็คือพวกแบคทีเรียที่มันจะไปเกาะอยู่บนพื้นผิวมันนะฮะ มันก็จะมีพวกแบคทีเรียเกาะอยู่ แบคทีเรียพวกนี้เนี่ยมันก็ช่วยกรองน้ำให้เราเปลี่ยนจากพวกสิ่งสกปรกต่างๆที่ ปูเนี่ยเขาอือออกมาฮะมันจะมีพวกแอมโมเนียพอแอมโมเนียเยอะแล้วเนี่ยเขาก็อยู่ไม่ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยตัวแบคทีเรียพวกนี้มันก็จะกรองน้ำออกไปนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีปั๊มตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูปั๊ม นะครับ ปั๊มแล้วมันก็ต้องมีตัว ปั๊มออกซิเจนนะครับทำไมเราต้องมีปั๊มออกซิเจน เพราะว่าตัวไนโตรเจนพวกตัวแบคทีเรียพวกนี้เนี่ยมันต้องมีออกซิเจนมันถึงอยู่ได้นะครับ มันเป็นสัตว์ที่ <laughs> ช่วยในการย่อยสลายแอมโมเนีย แล้วผมก็จะมีตัว ไม้ใบไม้เนี่ยต่างๆเนี่ยใส่ไว้ เพราะว่า ตัวการเปลี่ยนจากพวกของเสียเนี่ยมันจะมีพวกจากแอมโมเนียแล้วเนี่ยจากแอมโมเนียที่แบคทีเรียจะเปลี่ยนอีกทีเนี่ยจากในมันจะเปลี่ยนแอมโมเนียแล้วก็เป็นไนไตรนะครับ แล้วแบคทีเรียตัวนี้ก็จะเปลี่ยนอีกทีหนึ่งเปลี่ยนไอตัวไนไตรซึ่งมันเป็นพิษต่อสิ่งมีชีวิตนะครับ ให้เป็นไนเตรต พอไนเตรตเนี่ยนะครับ พืชสามารถเอาไปใช้ได้นะครับ เราก็สามารถที่จะไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนน้ำบ่อยๆนะครับ เพราะว่ามันเป็นระบบปิดนะครับ เพราะคนส่วนใหญ่ที่จะทำเนี่ยก็จะเปลี่ยนน้ำทีนึงมันก็ยุ่งยากใช่ไหมผมเปลี่ยนก็ไม่ต้องยุ่งยากอะไรมากนะครับ พอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเปิด นะครับ เราสมมุติว่าเราจะเปิดน้ำเนี่ยเราก็จะมีผมใช้ลักษณะ timer นะครับ timer ของผมเนี่ยก็จะเปิดปิดทุกๆประมาณ เปิด2นาทีปิด3นาทีนะครับ ก็คือสลับกันไป มันก็จะทำงานไปเรื่อยๆเป็น loop ของมันนะครับ ก็เราก็ไม่จำเป็นต้องมาดูแลอะไรมันมากมายนะครับ เพราะระบบน้ำเนี่ยเราก็ต้องการที่จะ ประหยัดไฟด้วย แล้วเราก็ไม่ต้องการให้มันมี พวก ปล่อยน้ำคือและน้ำสูงเกินไป เพราะไม่งั้นเนี่ยสมมุติว่าเราใส่น้ำลงไปเยอะๆใช่ไหมฮะเราเปิด ปั๊มตลอดเนี่ยบางทีระดับน้ำมันก็จะล้น ดังนั้นเราต้องการให้มันลดลงมาด้วยนะครับนี่ก็คือวิธีการนะครับอ่ะคราวนี้เรามาดูอุปกรณ์กันชัดๆให้ชัดๆอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผม ขออนุญาตนะครับ มาดูกันชัดๆเลยนะครับอ่ะนี่ก็คือกล่องนะครับคราวนี้กล่องเนี่ยนะครับก็เป็นกล่อง ผมแนะนำถ้าสมมุติใครจะทำอย่างผมเนี่ยให้หากล่องที่มันมี ฝาเปิดปิดนะครับ เพราะไม่งั้นเนี่ยมันยุ่งยากครับมีฝาเปิดปิดแบบเนี้ย นะครับง่ายต่อการดูแลนะครับอย่างที่สองก็คือเวลาเราเลือกเนี่ยเราเลือกให้มันใสไว้เพราะว่าเราจะได้ดูแลมันง่ายนะครับแต่ก่อนผมซื้อมาแบบว่าทึบมากเลยครับ ตัวดำเนี่ยข้างล่างเนี่ยผมลองแล้วเนี่ยมันไม่ work เพราะว่าเรามองไม่เห็น <laughs> อะไรเลยนะครับเราก็ดูแลมันไม่ได้นะครับดังนั้นเนี่ยเอาใสๆไว้ดีที่สุดครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะทำระบบนะครับอันนี้เนี่ยตัวระบบของผมเนี่ยก็คือมีไหลเข้าจากปั๊มเนี่ยนะครับน้ำมันก็วิ่งขึ้นมานะครับน้ำวิ่งจากไหลเข้ามาขึ้นมานะครับเสร็จแล้วมันก็จะตกลงมานะครับ ตรงนั้นนะครับเสร็จแล้วมันก็จะมีรูออกนะครับก็คือเป็นรูระบายนะครับ รูระบายยังไงระบายก็คือให้ระบายตัวนี้ออกลงไปนะฮะน้ำมันก็จะ ค่อยๆลดลงมานะครับ แล้วมันก็จะไปเข้า ตัวที่2นะครับ สมมติว่าผมต้องการทำหลายชั้นเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับแต่ผมแค่ทำแค่เอามาลองเฉยๆนะครับดังนั้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องทำหลายชั้นนะครับ นี่นะครับน้ำมันก็จะเริ่มขึ้นแล้ว ขึ้นเข้าไป ให้ดูระบบน้ำก่อนนะครับให้ดูชัดๆเลยว่า ทำยังไงนะครับน้ำมันก็จะเข้าไปนะครับน้ำก็จะเป็นน้ำที่เราอยู่ที่เรามีระบบกรองแล้วเนี่ยนะครับ แล้วพอออกมามันก็จะไหลผ่านตัวนี้มานะครับ ไหลเข้านะครับ พอไหลเข้าเสร็จแล้วเนี่ยมัน ก็เหมือนเดิมครับมันลงตรงนี้แล้วก็ออกตรงนี้ครับเสร็จแล้วก็ไหลเข้า ระบบกรองของเราระบบกรองของเราทำงานนะครับก็คือปั่นน้ำขึ้นมานะครับน้ำมันก็จะ ผ่านสายยางนี้ครับแล้วก็ออกมานะครับก็ วนเป็นลูป กลับไปใหม่นะครับนี่ก็คือหลักการง่ายๆนะครับในการดูแลเป็นระบบปิดนะครับ ก็มีกล่องนะครับสำคัญก็คือกล่องเนี้ยนะครับมันต้อง พื้นที่ไม่จำเป็นต้องใหญ่มากอย่างที่ผมบอก30 คูณ 20นะครับความสูงเดี๋ยวเมื่อกี้ยังไม่ได้ให้ดูนะครับผม ให้ดูว่ามันสูงเท่าไหร่นะครับ ประมาณ17ถึง18เซนสูงต่ำเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวปูเองเนี่ยเขาอยู่ในระดับคือมีระดับเขาอยู่ข้างล่างนะครับแล้วก็มีที่ให้เขาปีนป่ายเขาก็จะปีนป่ายมาถึงที่ข้างบนสุดเสมอนะครับดังนั้นเนี่ยก็มีที่ให้เขาปีนป่ายนะครับ แล้ว อาหารที่ให้เนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมพูดถึงอาหารนิดนึงว่าผมให้เป็นอาหารอะไรนะครับ มีคนคือคล้ายๆ <laughs> คือผมก็ไปดูในเว็บไซต์ที่เขาสอนนู่นนี่นั่น แล้วผมก็มาลองกับตัวเองบอกว่าเฮ้ยเราเป็นเราคงทำไม่ได้หรอก ผมก็เลยเอาอาหารที่ผมให้ง่ายที่สุดก็คือ นี่ครับ ที่ง่ายที่สุดก็คือตัวนี้ครับ อาหารสำเร็จรูปครับปลาดุก <laughs> เนี่ยครับ ที่เขาเลี้ยงปลาดุกตัวเล็กๆนะครับ เป็นเม็ดเล็กๆเนี่ยนะครับ ไม่มีอะไรมากครับ ผมก็วันหนึ่งตอนเย็นๆนะครับ ผมก็ใส่ลงไปในน้ำ แล้วก็เขาก็จะกินบ้างไม่กินบ้างนะครับ ไม่ซีเรียสนะครับ แล้วผมก็ใช้อาทิตย์หนึ่งก็มาดูแลก็คือ ดูดน้ำออกทำน้ำเพราะว่าเขา พวกนี้ทิ้งไปนานๆนะฮะมันจะมีพวกอาหารปลาต่างๆ แล้วก็ของเสียนะครับ ผมก็ เอามันออกนะครับ ผมทำยังไงนะครับ ผมก็เอาใช้ตัวนี้ครับ อุปกรณ์ นี่ครับ อุปกรณ์นี้นะครับ ที่ ให้เห็นนิดนึงนะครับ นี่ก็คือเป็นอุปกรณ์สำหรับดูดน้ำนะครับ ดูดน้ำจากในนี้นะครับ นะครับ ผมก็ดูดน้ำออก นะครับ ก็ดูดน้ำออกไปเลยนะครับ ดูดน้ำตัวนี้แล้วก็ไปทิ้งนะครับ ก็น้ำนี้ก็ประมาณ1ถังก็ประมาณ4ลิตรนะครับ เพราะว่าปริมาณน้ำเนี่ยข้างบน2ลิตรข้างบน2ลิตรนะครับ เสร็จแล้วผมก็เอาไปเปลี่ยนน้ำก็คือเอาน้ำใหม่เข้ามา เวลาผมลงน้ำใหม่เนี่ยผมลงในนี้ครับ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเอาน้ำลงไปในนี้เนี่ย ผมกลัวปูมันจะช็อก เพราะว่าน้ำที่เราเอามาเนี่ยผมไม่ได้เอาน้ำที่แบบว่าน้ำฝนน้ำกรองก็คือน้ำที่เราน้ำประปานะครับเพราะผมอยู่คอนโดเป็นไปไม่ได้เอาฝนน้ำฝนน้ำกรอง น้ำประปาเนี่ยใส่ในนี้ใส่ในนี้เลยนะครับ แล้วก็ให้ระบบน้ำของมันเนี่ยนะครับหมุนวนต่อไปนะครับ หมุนวนสักพักเพื่อให้มันเต็มเสร็จแล้วมันก็สามารถอยู่ได้นะครับ ก็เปลี่ยนถ่ายวันละ เราไม่ได้เปลี่ยนถ่ายบ่อยมาก เพราะว่าระบบนี้จริงๆแล้วเนี่ย ตัวหัวใจของมันทำงานก็คือตัวนี้ครับ ตัวแบคทีเรียตัวนี้ครับ ตัวกรองตัวนี้ทำงานในการย่อยสลายแบคทีเรีย พวกแอมโมเนียต่างๆนะครับ ใช้แบคทีเรียในการย่อยสลาย แอมโมเนีย ไนไตรนะครับ ให้เป็นไนเตรตนะครับ แล้วตัวไนเตรตเนี่ยนะครับ ซึ่งมันเป็นสารอาหารของพืชเนี่ย มันก็จะถูก ใบดูดออกไปนะครับ ซึ่งครับผมอยากจะทำแบบว่าเต็ม steam เนี่ยผมก็ต้องมีผักเยอะๆเนี่ยครับ สามารถปลูกผัก สวนครัวได้เลย ซึ่งผมก็ปลูกผักไว้นะครับ แต่ผม ตัวนี้เป็นการคล้ายๆเป็นทดลองว่าจริงๆแล้วเราสามารถปลูกได้ไหมแล้วผมลืมไปบอกอย่างหนึ่งว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมระบบกรองเนี่ยผมไม่ได้ใช้แค่ตัวนี้อย่างเดียวนะครับ ผมไม่ได้ใช้แค่ตัว K1 K2 อย่างเดียว ผมใช้ตัวนี้ด้วยนะครับ คืออะไร มันก็คือสำลี ไม่ <laughs> ใช่สำลีครับ มันเป็นฟองน้ำนะครับ ฟองน้ำที่ปกติถ้าสมมุติว่าใครเคยเลี้ยงปลาเลี้ยงปลาเนี่ยนะครับ ก็จะเคยเห็นว่าสำลีพวกนี้เนี่ยครับร้านขายปลาเขาจะมีนะครับ เป็นสำลีที่สำหรับใส่ ตู้ปลานะครับทำไมเราต้องใส่เข้าไป เพราะจริงๆแล้วเนี่ยสำลีเนี่ย ฟองน้ำตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะมีใยเนื้อใยเยอะใช่ไหมฮะดังนั้นเนี่ย พื้นที่ในการพวกแบคทีเรียเนี่ย มันมีเยอะนะครับที่มันจะเกาะมันก็สามารถช่วยให้เราแบคทีเรียอยู่ในน้ำเนี่ยช่วยมันมีพื้นที่เยอะนะครับการกรองมันก็จะดีขึ้นนะครับแล้วมันก็จะทำให้น้ำเนี่ยมันมีความสะอาดมากขึ้นนะครับ กล่องตัวกล่องเนี่ยนะครับจะใช้พื้นที่สมมุติว่าใครอยากจะทำไซส์ใหญ่ก็ทำได้ไซส์เล็กก็ทำได้นะครับกล่องอย่างที่ผมใส่อยู่เนี่ยผมใส่ประมาณ สามารถใส่ได้แต่ก่อนเนี่ยผมใส่ได้ประมาณ5ตัว6ตัวนะครับก็สามารถใส่ได้นะครับ แล้วพอมันคลอดออกมาแล้วเนี่ยนะครับก็จะเห็นว่ามันก็จะเกาะนะครับเดี๋ยวผมก็ต้องทำความสะอาดดูดมันนะครับแล้วดูดไอ้พวกสิ่งสกปรกเนี่ยนะครับต่างๆนะครับ พวกนี้ก็อยู่ได้ครับถ้าน้ำมันสะอาดแล้วเนี่ย ที่เหลือก็แค่ให้อาหารเป็นเวลานะครับซึ่งทำง่ายเพราะว่าพื้นที่ที่อย่างที่ผมให้ดูเนี่ยพื้นที่จำกัด แล้วสิ่งที่ผมมีก็คือว่าเวลาผมกลัวว่าน้ำมันจะเลอะใช่ไหมครับผมก็จะมีผ้าใบซึ่งผมซื้อจากร้านที่ชก88มที่ผมบอกไปนะครับซื้อมาเพื่อที่จะกันไม่ให้น้ำมันรั่วนะครับเพราะว่ามันไม่ให้น้ำมันเลอะ แล้วก็ ตัว ถุงนี้ก็ซื้อมาจากเขานะครับถุงนี้นะครับดีมากเลยเพราะว่ามันสามารถ ทำเป็นระบบกรองเคลื่อนที่ได้สมมุติว่าอยากจะ เอาไปไว้ที่อื่นก็สามารถยกไปทั้งเซตได้เลยนี่ก็คือหัวใจของมันนะครับแล้วระบบการทำงานเดี๋ยวผมไล่ให้ดูทีหนึ่งนะครับไล่ให้ดูเพราะว่าเดี๋ยว เนื่องจากว่าผมทดลองเสร็จแล้วผมก็เดี๋ยวตัวนี้ ผมกะว่าจะ ลองไป เลี้ยงอย่างอื่นแทนนะครับก็เดี๋ยวผมไล่ระบบให้ดูนะครับเผื่อใครสนใจนะครับอ่ะนี่ก็คือถุงตัวนี้นะครับ เป็นที่ใส่น้ำนะครับใส่น้ำมีตัว K1 อยู่นะครับแล้วก็ ระบบน้ำของมันเนี่ยนะครับจะมีตัวนี้ครับ มีปั๊มนะครับปั๊มตัวปั๊มเนี่ย เพื่อดันน้ำขึ้นไปนะครับ เข้า รูเข้าข้างบนนะครับรูเข้าเสร็จแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะออกรูข้างล่างนะครับ รูข้างล่างนะครับ เสร็จแล้วมันก็จะเข้า ชั้นที่2นะครับ ชั้นที่2 ชั้นที่2นะครับ เข้ารูตรงนี้นะครับ ชั้นที่2เสร็จแล้วมันก็จะออกรูนี้นะครับ เห็นไหมเอ่ย เข้าชั้นที่2ออกรูนี้นะครับ น้ำมันก็จะไหลลงมาเรื่อยๆนะครับ เข้าสู่ ระบบกรองของเรานะครับ น้ำมันก็จะวนอย่างเงี้ยนะครับ เป็นระบบปิด ดังนั้นเนี่ยเราไม่ต้องจำเป็นต้องดูแลเรื่องน้ำอะไรมากมายนะครับ แล้วก็น้ำเปลี่ยนบ่อยแค่ไหนนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกอาทิตย์ละครั้งนะครับ พอเปลี่ยนน้ำทีก็คือมาเติมตรงนี้ทีหนึ่งเพราะเราดูดจากตรงนี้ออกใช่ไหมฮะ ระบบมันก็จะค่อนข้างสะอาดแล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องดูแลอะไรมากนะครับ ปูมันก็จะอยู่ของมันนะครับ แล้วที่สำคัญ ระดับน้ำที่ปูควรอยู่นะครับ พยายามให้มันสูงจากตัวปูเนี่ยประมาณ1 นิ้วนะครับ ประมาณเดี๋ยวผม วัดให้ดูเลยว่าระดับน้ำที่ควรจะให้อยู่เนี่ยควรจะเป็นเท่าไหร่นะครับ ประมาณ 4 เซนนะครับกำลังดีครับ ประมาณ4 เซนกำลังดีนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมลองเลี้ยงตอนแรกไม่รู้ <laughs> ว่า มีคนก็บอกว่าน้ำควรอยู่เหนือหลังปู เราก็ไม่รู้ว่าหลังปูมันจะอยู่สูงเท่าไหร่นะฮะผมก็เลย ลองทำดูนะครับ ผมก็กะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยพอทำไปทำมาผมรู้สึกว่าประมาณ4 เซนเนี่ยกำลังดีนะครับ4 เซนครับ4 เซนนะฮะแล้วก็ ที่มันต้องมีนะครับที่ควรมีก็คือตัวไอ้ตะข่ายให้มันปีนนะครับ เพราะว่าปูเนี่ยเป็นสัตว์ที่ชอบปีนมากนะครับ มันไม่ชอบอยู่ในน้ำครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้ามันเลือกได้นะมันจะอยู่บนตะข่ายมากกว่านะครับ เราก็ต้องมีที่ให้มันปีนนะครับ แล้วสามารถ มีคนบอกว่าเอ้ย คือไปฟัง เขามาบอกว่าปูอยู่ด้วยกันมันจะกัดกันจริงๆแล้วผมก็ไม่เห็นมันจะกัดกันนะครับ มันก็อยู่เหมือนเป็นครอบครัว แต่ขออย่างเดียวก็คือว่าอย่าให้มันอยู่ แน่นหนาจนเกินไปนะครับ เพราะไม่งั้นเนี่ยแน่นอนมันพื้นที่มันจำกัดนะครับ มันก็ต้องกัดกันเป็นธรรมดานะครับ เพราะว่ามันต้องแย่งอาหารกันนะครับแล้วก็เลี้ยงมาประมาณ2 เดือนกว่าๆมันถึงจะออกลูกให้เห็นนะครับ เนี่ยลูกเต็มไปหมดนะ อย่างที่ผมให้ดูในวิดีโอคลิปก่อนหน้านั้นนะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับว่า มันจะถ่ายมือเดียวนะครับมันก็จะยุ่งยากนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู เห็นไหมฮะ เกาะเต็มผนังไปหมดมันชอบป่ายมากกว่าชอบปีนนะ แล้วลองดูในตะข่ายเห็นไหมฮะ มันจะไปปีนมีที่ให้มันปีนหมด นะครับมันไม่ชอบอยู่ในน้ำเท่าไหร่นะครับปูไม่ใช่สัตว์ที่เราก็คิดว่าเอ้ยมันอยู่ในน้ำจริงๆแล้วไม่ใช่มันแล้วมันก็กินพวก อาหารเนี่ยไม่จำเป็นต้องให้มากมันก็สามารถอยู่ได้ครับเวลาให้อาหารที่นะครับก็ใช้ตอนเย็นๆนะครับดึกๆนะครับ ก็ เย็นๆนะครับผมก็ให้ทีนึงก็ไม่ต้องเยอะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับว่าผมจะให้ประมาณเท่าไหร่นะครับ ให้ดูเลยนะครับ นี่ก็คือประมาณนี้ครับผมให้แค่นี้ นะครับสำหรับปู5ตัวนะครับ เพราะว่าบางทีบางตัวก็กินบางตัวไม่กินนะครับเราก็ไม่จำเป็นต้องให้เยอะเพราะว่าให้ไปแล้วนะมัน ตัวมันก็จะเป็นตกลงมาเป็นตะกอนอยู่ บนพื้นไปหมดนะครับเราให้ยังไงนะครับวิธีการก็คือเปิดแล้วก็ วางลงไปอย่างนี้ครับ เขาจะกินเองของเขาถ้าไม่กินก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็เอามา ก็เอาอะไร เราก็ดูดส่งสกปรกออกแต่ก่อนก็เคยลองเอาอาหารประเภทอื่นลองให้ปูกินนะครับ คือเขาก็กินแต่คือน้ำมันจะเสียเร็วเพราะเป็นข้าวสมมติเป็นอาหารสดอะไรพวกนั้นเนี่ย ไอตัวนี้เนี่ย นะครับ ง่ายแล้วก็เราไม่จำเป็นต้องดูแลอะไรมากแล้วมันก็กินของมันเองนะครับถ้าไม่กินเราก็เอาออก เลี้ยงมา2 เดือนกว่ามันก็ใช้แค่เฉพาะอันนี้ครับก็เนี่ย ซื้อมาถุงเบ้อเริ่มนะครับกิโลนึงใช้ไม่หมดเลยนะครับนี่ก็คือ ปูเป็นสัตว์ที่เลี้ยงค่อนข้างง่ายนิดนึงคราวนี้เนี่ยเวลา เขาจะลอกคราบนะครับ มันบางทีเขาก็จะลอกคราบนะครับก็พยายามพอลอกคราบแล้วเนี่ยนะครับก็ ดูแลเขานิดนึงเพราะว่าช่วงลอกคราบเนี่ยเป็นช่วงที่เขา ค่อนข้างบอบบางนิดนึงนะครับ ก็วิธีการก็มีแค่นี้ครับในการเลี้ยงปูฉบับ กล่องนะครับอยู่บนคอนโดก็ทำได้อยู่ที่ไหนก็ทำได้ครับแล้ว นะครับนี่ก็คือเพียงแต่ว่าขอให้มีตัวนี้ครับหัวใจมันอยู่ที่ตัวนี้เลยอย่างอื่นก็ไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่นะครับค่าตัวนี้นะครับ มันเป็นระบบกรองน้ำระบบปิด ซึ่งเราเห็นในที่เลี้ยงสัตว์เลี้ยงในน้ำอะไรต่างๆนะครับ แล้วผมก็มีตัวที่ช่วยผมในการดูแลเรื่อง การเปิดปิดนิดนึงก็คือก็มีตัว timer ในการเปิดปิด ให้มันเปิดไฟปิดไฟเปิดไฟปิดไฟนะครับ เปิดน้ำเปิดปั๊มลมนะครับ แล้วก็ปั๊มลมก็มีอยู่นะครับ นี่ก็คือวิธีการคร่าวๆนะครับ ผมเชื่อว่าบางทีใครสนใจที่จะทำเนี่ยนะครับ ก็ลองเอาไปลองทำได้นะครับ มีพื้นที่จำกัดก็เลี้ยงได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องมีพื้นที่มาก แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องมี ถ้าสมมุติจะเลี้ยงตัวนี้นะครับ เลี้ยงปูเนี่ยนะครับ ผมแนะนำก็คือว่า ลองซื้อมาเลี้ยงไม่ต้องเยอะครับ ผมซื้อตอนแรกมาซื้อมาแค่ประมาณ 7-8 ประมาณ 8 ประมาณ 7-8 ตัวเองครับ แล้วก็ รอให้เขา ผสมพันธุ์กันนะครับ ตัวผู้ตัวเมียเป็นคู่ใช่ไหมฮะ มันก็จะมา4คู่ใช่ไหมก็รอให้เขาผสมพันธุ์กัน บางตัวตอนเราเลี้ยงไม่เป็นมันก็จะตายเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับ ถ้าเราเลี้ยงไม่เป็น แต่พอเราเริ่มเลี้ยงเป็นแล้วเนี่ยนะครับ เขาก็จะอยู่ได้ เพราะนี่ผมทำเป็นครั้งแรก เขาก็อยู่ได้นะครับ ก็มี ตายบ้างมันเป็นเรื่องปกตินะครับอ่ะ นี่ก็คือวิธีการนะครับ แล้วก็ตอนนี้เลี้ยงจนท้องหลายตัวแล้วครับ ตัวนี้ท้องตัวกระบวนท้องไปแล้วนะครับ แล้วก็จะมีตัวท้องอีกประมาณตัวหนึ่งนะครับ 3-4 ท้องและคลอดแล้วก็มีตัวที่อยู่ ในนี้นะครับ ซึ่งปูนาเนี่ยเลี้ยงไม่ได้ยากมากมากนะครับ เพียงแต่ว่าต้องให้เวลามันใช้ต้องรอประมาณเกือบ2 เดือนนะครับ กว่าจะได้ ผลนะครับอ่ะ วันนี้นะครับผม ธีรยุทธ์นะครับ อยากมานำเสนอวิธีการเลี้ยงปูนะครับ แบบ อยู่บนคอนโดก็เลี้ยงได้ในกล่องนะครับ ไม่จำเป็นต้องมีพื้นที่มาก แล้วผมก็จะ หวังว่า ตัว วิธีการอย่างเงี้ยเผื่อใครไปทดลองทำก็ลองทำนะครับ ปรับปรุง นะครับ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับ ใครสนใจก็ลอง ไป ดูวิดีโอนะครับ ผมรับอธิบายอย่างละเอียดเลยนะครับเนี่ยเห็นไหม ปูตัวนี้นะครับ ไข่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็ท้อง ตัวนี้ก็ท้องนะครับ สงสัย ใครจะคลอดก่อนก็ไม่รู้นะครับ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วเราก็ ใครสนใจก็ลอง ดูนะครับ แล้วดูซ้ำๆว่าทำยังไงนะครับ ในวิดีโอนี้นะครับ ก็ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ครับ วันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ